สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิวรรณ ไชยสถาน รหัส ห้าห้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ศูนย์สี่สี่ วิชาเอกคณิตศาสตร์ค่ะ ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็ต้องผ่านชีวิตในวัยเด็กมานะคะ และชีวิตในวัยเด็กนั้น ต่างคนก็ต่างความฝันนะคะ จึงมีความฝันที่แตกต่างกันนะคะ ส่วนความฝันของดิฉันในวัยเด็กก็คือ อยากเป็นครู อยากเป็นพยาบาลนะคะ และพอมาใช้ชีวิตในระดับมัธยม จึงทำให้ความฝันที่อยากเป็นพยาบาลของดิฉันเปลี่ยนไปนะคะ เพราะว่าทางโรงเรียนได้จัดให้นักเรียนได้ไปศึกษาดูงานที่โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนนะคะ พอดิฉันได้ทำหน้าที่ในเรื่องนี้ ความฝัน ความคิดของดิฉันก็เปลี่ยนไปนะคะ คือว่าหน้าที่ที่เป็นพยาบาลไม่เหมาะกับตัวของดิฉันนะคะ ดิฉันจึงตั้งใจศึกษาที่จะเป็นคุณครูนะคะ เพราะว่าคุณครูมีฐานะที่มั่นคง เป็นอาชีพที่มั่นคงนะคะ ทำให้เราไม่ตกงานง่าย <laughs> ถ้าเราได้ ถ้าเราทำหน้าที่ในตัวนี้ได้นะคะ และทางบ้านก็ทำ ทางบ้านก็สนับสนุนให้ดิฉันได้เรียนในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ดิฉันจึงตั้งใจศึกษาและสอบเข้าจนได้นะคะ และตอนนี้ดิฉันก็ได้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย วิชาคณะครุศาสตร์นะคะ วิชาเอกคณิตศาสตร์ค่ะ ที่ดิฉันได้เลือกเรียนวิชานี้นะคะ ก็เพราะว่าเพื่อนแนะนำมานะคะ ครูก็แนะนำนะคะ และจึงเข้ามาสอบในตัวนี้ตรงนี้นะคะ ก็เลยตัดสินใจเรียน พ่อแม่ก็สนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยนะคะ และพอและดิฉันยังมีความฝันที่ว่าพอถ้าจบไปนะคะ ดิฉันอยากสอบใบวิชาชีพครูให้ได้นะคะ และสอบเข้าเป็นข้าราชการนะคะ และอยากมีบ้าน อยากมีรถให้พ่อแม่นะคะ อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่ และอยากทำธุรกิจส่วนตัว เปิดร้านขายของชำที่บ้านนะคะ อยากให้พ่อแม่ดูแลอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะไม่อยากให้ท่านไปที่ไหนไกลค่ะ อยากให้ท่านทำงาน เพราะว่าท่านถ้าท่านอยู่เฉยๆ ท่านก็จะเบื่อนะคะ เพราะว่าท่านเคยทำงานมานะคะ สำหรับความฝันของดิฉันก็มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ